ในวงการฟุตบอลอังกฤษมีหลายทีมที่ก่อตั้งนานนับศตวรรษ แต่ก็มีทีมที่ไม่เคยสัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว บางทีมเคยเข้าใกล้ บางทีมเกือบตกชั้นไปถึงลีกล่าง และบางทีมคำว่าฝันเริ่มฟังดูเหมือนนิยาย หากลองไล่ดู สิบสอง ทีมแรกที่ก่อตั้งฟุตบอลลีกในปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด นั้น มาจนถึงทุกวันนี้เหลือเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่ยังยืนหยัดในลีกสูงสุด และตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ฟุตบอลอังกฤษได้กลายเป็นธุรกิจระดับโลกแบบเต็มตัว เงินจากการขายลิขสิทธิ์เจ้าของจากอเมริกา ตะวันออกกลาง เอเชีย และระบบข้อมูลที่ซับซ้อน คือสิ่งที่ทีมดั้งเดิมบางทีมตามไม่ทัน แชมป์เก่าหลายทีมกลับกลายเป็นทีมลีกรองที่ไม่มีเงินพอที่จะสู้ทีมใหม่ แต่สิ่งที่พอจะช่วยให้ทีมเหล่านี้อยู่รอดได้ก็คือแฟนบอลที่ยังเหนียวแน่น อย่างเช่นพอร์ตสมัธรอดวิกฤตในปี สองพันสิบสาม ได้เพราะแฟนคลับร่วมกันซื้อสโมสร หรือโมเดลธุรกิจใหม่อย่างไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด อยู่รอดได้เพราะเน้นประสิทธิภาพแทนขนาดทีม บางทีมเป็นศูนย์กลางชุมชน บางทีมเริ่มกลับไปสู่รากเดิม แม้ว่าเชฟฟิลด์ เอฟ ซี จะเป็นสโมสรฟุตบอลแห่งแรกของโลก แต่พวกเขาไม่ได้เป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมที่ร่วมก่อตั้งฟุตบอลลีกในปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด หลายคนก็อาจจะแปลกใจ แต่คำตอบนั้นอยู่ที่สถานะของสโมสร เพราะเชฟฟิลด์ เอฟ ซี เป็นสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อกิจกรรมทางกีฬา ไม่ได้ตั้งใจเป็นทีมแข่งขันระดับอาชีพ ไม่ได้มีฐานแฟนบอลแบบทีมอุตสาหกรรมใหญ่ๆในยุคเริ่มต้นฟุตบอลลีกต้องการทีมที่มีสนามใหญ่รองรับแฟนบอลนับหมื่นและมีรายได้จากตั๋วเข้าชม ซึ่งเมืองเชฟฟิลด์เองก็มีทีมอาชีพอื่นทั้งเชฟฟิลด์เวนส์เดย์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเข้าสู่ระบบลีกแทนและกลายเป็นตัวแทนเมือง ถึงจะไม่ได้อยู่ในลีกอาชีพแต่เชฟฟิลด์ เอฟ ซี ได้รับการยอมรับในระดับโลก ปี สองพันสี่ ฟีฟ่าได้มอบรางวัล ฟีฟ่า Centennial Order of Merit เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศสูงสุดจากฟีฟ่าให้กับเชฟฟิลด์ เอฟ ซี ได้รับพร้อมกับอีกหนึ่งสโมสรเท่านั้นในประวัติศาสตร์คือเรอัลมาดริดเพื่อยกย่ององค์กรหรือบุคคลที่มีคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อการพัฒนาและส่งเสริมกีฬาฟุตบอลทั่วโลก และปี สองพันเจ็ด เชฟฟิลด์ เอฟ ซี ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี มีการจัดแมตช์พิเศษกับทีมระดับตำนาน ด้วยการแข่งขันกับอินเตอร์มิลานและอาแจ็กซ์ แมตช์พิเศษจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองสถานะสโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ปัจจุบันเชฟฟิลด์ เอฟ ซี เล่นอยู่ในลีกระดับเทียร์แปด เป็นระดับสมัครเล่นของฟุตบอลอังกฤษ เชฟฟิลด์ เอฟ ซี เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของวงการฟุตบอลโลก แม้จะไม่ใช่ทีมชั้นนำ แต่เชฟฟิลด์ เอฟ ซี ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติในฐานะสโมสรฟุตบอลแห่งแรกของโลก